ผสมน้ำมันยางย่างเขาเอิ้นบ้านนอกเฮา
ครับวันนี้ก็พามาชม การสาธิตการทำ ขี้กระบองขี้ใต้นะขี้ใต้ขี้ใต้ขี้ใต้ ครับก็ก็รู้สึกว่าจะหาดูยากนะแบบนี้หาหาดูยาก เนี่ยวัตวัตถุประสงค์ก็คือการทำนี่นี่อะไรนะ อันนี้เป็น ขี้เลื่อย
เรื่อย
อันนี้คือขี้เลื่อยอ่าอันนี้คือวัตถุคือขี้เลื่อย อันนี้ตัว
น้ำมันยาง
น้ำมันยาง
น้ำมันยาง ขี้เลื่อยกับมันน้ำมันยางขี้เลื่อยมาผสมกันนะฮะ การการทำมาผสมมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นแบบนี้ นะครับพอคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นแบบนี้เสร็จแล้ว ต่อจากนั้นก็จะมาสู่ขั้นตอน ขั้นตอนเดี๋ยวนะฮะขั้นตอนในการการการทำที่จะออกมาเป็น สำเร็จรูป ก็
เรียกขี้ไต้เลย
สำเร็จรูปเป็นขี้ไต้ ถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่าอย่างก็ ก็คือขี้ใต้ก็เหมือนกันเนาะเขาก็เรียกเหมือนกันว่าคือขี้ใต้
บ้านไทยเรียกขี้ไต้ บ้านนอกก็ว่าขี้กระบอง
ไอไอใบใบที่จะเอาเอามาทำนี่
ใบตองยาง
ใบตองยางคือก็คือต้นยาง
ต้องสาดเด้เขาเอิ้นว่าต้องสาด
เนี่ยตองตองซาด
ใช้ใช้ใบอื่นได้ไหมครับหรือว่าต้องเป็นใช้ใช้ใบนี้อย่างเดียว
บ่ได้บ่ได้ได้แต่ใบตองยางอย่างเดียว
ไม่ได้มันใบเล็ก
ได้ใบใบ
ใบตองซาด
ใบตองชาติอย่างเดียวใบอื่นใช้ไม่ได้ ก็คือเอาใบที่สดๆมันเนี่ยครับเนี่ยใบสดๆเนี่ยประมาณสี่หรือห้าใบเนาะประมาณสี่ห้าใบเสร็จแล้วก็เอาตัวขี้ใต้ที่คลุกเคล้ากันแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นขี้เลื่อยผสมกับขี้น้ำมันยางเดี๋ยวเดี๋ยวเราขี้น้ำมันยางก่อนจะได้มาต้องไปทำยังไงเนี่ย อ่า
ไปจุดไฟ
ต้องพาไปดูต้นยางใช่ไหมโอ้โหนี่ขั้นตอนเยอะเอาเอาก่อนมันจะมาตรงนั้นมาถึงตรงนี้เสร็จนะฮะเอามาดูตรงนี้ก่อนนี่นี่พอโอ้ได้ใส่เยอะเหมือนกันนะนี่นี่นี่
ใส่เยอะสิบบาท
นี่นี่นี่เสร็จแล้วก็พันพันใช่ไหม
ใช่
โอ้อันอันนี้อันนี้มันเยอะไปหรือเปล่าพี่นี่เยอะไปไหม
ก็พัน ที่บอก
มัดหนึ่งเนี่ยเออ
เยอะ
เยอะอยู่
โอ้นี่ก็คือเนี่ยกระบวนการนี่แหละครับเนี่ยก็คือพาพามาดูนี่คือกระบวนการคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ ผู้รายงานเองคือตอนสมัยเป็นเด็กเนี่ยก็คือเคยเห็นเคยทำเคยพาพ่อพ่อเคยพาไปทำอยู่จำได้แต่ว่าทางคนรุ่นใหม่หรือหรือคนที่ไม่เคยเห็นก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะมายังไงอันนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะฮะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านยังใช้ได้อยู่เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีไฟฟ้าเนาะไฟฟ้ายังไม่เข้ามา อ่ายังไม่ยังไม่มีไฟฟ้าก็ ก็ก็จะใช้อย่างนี้แหละ ฮะเดี๋ยวนะครับพอพอสำเร็จแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้เห็นเห็นไหมฮะเนี่ยพอสำเร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ก็คือภาษาอีสานเขาเรียกว่ากระบองใช่ไหมครับ
กระบอง
กระบองกระบองคือก่อนที่จะเอาไปใช้ได้เนี่ยคือต้องเอาไปทำยังไงฮะไปตากแดดก่อนไหม
ไม่ตาก
ไม่ต้องตาก
ทำ ใส่ได้เลย
โอ้อันนี้คือจุดไฟติดได้เลย
จ้ะ
จุดไฟติดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกระบองครับ อันอันนี้ถ้าขายราคาเท่าไหร่ต่อต่อหนึ่งอัน
สิบบาท
โอ้ยสิบบาทนี่ถูกมากๆเลยนะครับ เนี่ยถูกมากๆเนี่ยฮะ ยังไงขอขอ
ขายสิบบาท
ขอฝากนะฮะ ท่านที่ใดที่จะรับชมทางช่องเตยอินชัวรันทาง YouTube นะ ถ้าเห็นแล้วทีนี้เดี๋ยวจะขึ้นเป็นลิงก์แล้วก็ อ่าฝากเบอร์โทรได้บ่ ถ้าเกิดว่าเขาสนใจ ได้เนาะ
มันไม่มีให้หรอก
มีให้ไหม
ไม่มี ไม่มีทำไม่ทัน
อ๋อนึกว่าทำเกิดว่าเขาสนใจ เพราะว่า
ไม่ได้
ในในช่องที่ผมอยู่นี่ก็มีคนดูเยอะอยู่พอสมควร มีน้อยเนาะ เออเนี่ยสนใจเพราะว่าหายากเอาจริงๆนะ เกิดว่าเขาสั่งเนี่ยก็คือสิบบาทนี่ถูกจริง ถูกจริงๆ
มันไม่มีขาย
ก็คือทางคุณป้าก็บอกว่าก็คือทำใช้กัน อ่าในแถวๆหมู่บ้านคนเรียนนะใช่เนาะ ไม่มีจำหน่าย ถ้าเกิดว่ามีสั่งมาก็คงคงจะไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ก็คงต้องขออภัยด้วยนะครับ
มันไม่มีขาย
ก็คือวันนี้มาเจอพอดีเลย มาเจอมาเห็นกระบวนการ เพราะว่าก่อนที่จะมาเป็นแบบเนี้ยนะฮะ เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นตัวเนี้ยขี้ขี้ขี้ยางขี้ยางเนี่ยมาอย่างนี้ แล้วอันนี้เป็นขี้เลื่อย พวกเศษเศษไม้เอามาคลุกเคล้ากัน นี่แหละครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ต้นตรงไหนอะ โอ้ไกลเลย
อยู่ในป่า
ไกลเลยนะครับ มามากระบวนการอย่างนี้
เดือดร้อน
มาสู่กระบวนการนี่พอทำ เออ ก็ก็ดีนะครับ ก็ได้มาเจอพอดี ครับ อันนี้อยู่ที่หมู่บ้านอะไรนะครับ
บ้านดงมะลี
บ้านดงมะลี
หมู่สิบ
อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะฮะ อ๋อ อยู่บ้านดงมะลี อำเภอค้อวังยโสธร เพราะว่าผู้รายงานเองก็ จากบ้านไปตั้งแต่จบปปปหกเนาะ ก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพก็ไม่ได้กลับมาเลยก็ ไม่ไม่ไม่รู้พอดีพี่ชายเขาพามา <laughs> อ่ามาเห็นนี่แหละครับ <laughs> แต่ว่าตอนเป็นเด็กเคยเคยเคยนี่อยู่ เคยเคยไปทำเคยรู้อยู่กระบวนการยังไง แต่ว่า ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่คงจะไม่เคยเจอหรอก <laughs> ครับต้องขอขอบคุณคุณพี่นะครับคุณพี่อะไรเนาะคุณพี่อะไรจะได้รู้
รุ่นใหม่ไม่ทัน พี่ทองม้วน
พี่คุณพี่ทองม้วนเนาะ คุณพี่ทองม้วนนะครับ ครับก็ ครับจะให้ดู